สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนกับชีวิตยึดติดธรรมชาติและวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนจ้า วันนี้เป็นวันที่ สิบสาม มกราคม หกสี่ ค่ะ ที่บ้านสวนของเราในประเทศสวีเดนหิมะตกหนักจ้า ตอนนี้ผักกาดหอมเก็บภาพบรรยากาศยืนอยู่ในบ้านนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ออกไปด้านนอกค่ะ อากาศ หนาวแล้วก็หิมะตกแรงมากค่ะ เดี๋ยวกล้องมีปัญหานะคะ ก็ก่อนที่จะออกไปวิ่งเล่นกับเจ้าสกูตเตอร์นะคะ ผักกาดหอมก็เก็บภาพบรรยากาศรอบๆบ้าน แต่ผักกาดหอมยืนอยู่ในบ้านค่ะ ฟินไหมคะ ฟินไหมคะ อาจจะส่งคลิปไม่ยาวมากนะคะ เพราะว่าการส่งมีปัญหาอย่างแรงจ้ะ เน็ตอ่อน ตอนนี้ขาวไปทั้งภูเขาเลยค่ะ สวยงามฟินๆ เหมือนมีมีความรู้สึกว่าอยู่บนก้อนเมฆอะ่ะ <laughs> ยิงไปที่ เอ่อบ้านของนกนะคะ สระปลาค่ะ ก็ต้นไม้ ที่สวนชิงช้าหวายจ้า ตรงนี้เป็นมุมในครัวนะคะ ตอนนี้ขึ้นมาบนบ้านนะคะ เก็บภาพมุมสูงจ้า บ้านเพื่อนบ้านมองไม่เห็นแล้วเป็นสีขาวอะ่ะ ตรงนี้มุมแว็กฮูชนะคะ เรือนกระจกจ้ะ มุมนี้มุมด้านเอ่อเป็นมุมทุ่งหญ้านะคะ กระจกก็จะมัวๆหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนฟ้ามันตก หลังคาจ้ะหลังคา นี่เป็นมุมบนบ้านนะคะ มุมบ้านมุมห้องนอนค่ะผักกาดหอมยิงภาพไปที่สระว่ายน้ำจ้ะ โอ้ ตอนนี้หิมะก็กำลังตกโปรยปลายเหมือนกันค่ะ สวยงามมากเลย สีขาวไปทั้งเมืองเลยจ้า บ้านเพื่อนบ้านสองหลังอยู่ด้านนู้น เห็นหลังคาแวบๆ เอาละ เดี๋ยวผักกาดหอมจะออกไปที่ระเบียงหน้าบ้านนะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมสักนิดนึงก่อนที่ ผักกาดหอมกับสกูตเตอร์จะไปเดินลุยหิมะกันจ้ะ เพราะว่าออกไปด้านนอกแล้วกลัวกล้องมันจะรับไม่ได้ค่ะ ก็เลยเก็บภาพบนบ้านซะก่อนนะคะ หุย โอ้ย ฟินค่ะฟินฟินฟิน สระว่ายน้ำนะคะแล้วก็ห้อง อบซาวน่าจ้ะ ตอนนี้ผักกาดหอมออกมายืนที่ระเบียงหน้าบ้านแล้วจ้ะหิมะ สาดเข้ามาเต็มเลยค่ะ เห็นไหมคะด้านนอกก็โปรยปลายค่ะ เสียงเครื่องทำความร้อนก็จะดังแรงนิดนึงนะคะ ดูค่ะดูรถคุณลัมโบ นี่หัวบันไดบ้านค่ะ โอ้ มองไม่เห็นรถแล้วค่ะเห็นครึ่งหนึ่ง <laughs> คอกเจ้าสกูตเตอร์โอ้โหเหมือนทำลวดลายเลยค่ะ <laughs> สวยงาม นี่จ้ะหัวบันไดบ้านด้านเดินเข้าสวนนะคะ โอ้ย หนาวเด้อหนาวเด้อ บ้านสกูตเตอร์กับสนาม <laughs> หน้าบ้านสกูตเตอร์ อุ้ยตอนนี้ลมแรงจ้า เฮ้ยมือแข็งมือแข็ง <laughs> กองฟืนค่ะกองฟืน ค่ะก็โอเคนะคะ เก็บภาพบรรยากาศฟินๆค่ะ อ้าวเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีรถอะไรวิ่งผ่านมา ว้าว นี่ค่ะอ๋อนี่เลยค่ะรถทำลายน้ำแข็งนะคะเดี๋ยวเขาก็เริ่มไถค่ะ อุ้ย เย็นเย็น ก็โอเคนะคะเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมก่อนค่ะแล้วเดี๋ยวผักกาดหอมกับสกูตเตอร์จะลงไปวิ่งเล่นเดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ชมต่อนะคะ ถ้าชอบวิถีชีวิต ที่ยึดติดธรรมชาติ <laughs> แบบนี้ <laughs> ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วผักกาดหอมก็จะเก็บคลิปในบรรยากาศฟินๆทุกๆฤดูกาลในประเทศสวีเดนมาฝากกันอยู่เรื่อยๆ <laughs> เอาไว้พบกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีจ้า